ขอกราบคำว่าสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องทาง YouTube กบกล้วยงามเลยนะครับเนาะ กะห่างหายไปประมาณ2อาทิตย์ครับพี่น้องเป็น14มื้อนี่นะครับห่างหายไปครับนอกจากหากล้วยไปนะครับเอาสวัสดีครับห้อยก้อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็ว่าพบพอกับหอยก้อยที่เก้านะคะกับเสาร์วันที่ 24 เมษายน พศ 2567 ค่ะ
โอ้เป็นในห้อยก้อยคือห่างหายคลิปไปหลายมื้อเลยครับวันนี้
ห่างหายไปโดนค่ะหาบ่ได้เลยค่ะ
โอ้หากล้วยไปเลยนะครับเอาตัวแรกนี่ เพิ่นเป็นยังไงห้อยก้อยนี่สถานะเพิ่น
แม่สูง144ค่ะเพิ่งแยกลูกมาค่ะ
สูง144เนาะห้อยก้อยเนาะ
ค่ะ
เพิ่งแยกลูกมานะครับเนาะลูกตัวที่
ค่ะ
แรกนี่เป็นตัวผู้ตัวเมียห้อยก้อย
ตัวผู้ค่ะ
โอ้ลูกตัวแรกเป็นตัวผู้นะครับเนาะเป็นกล้วยสายใดพ่อของเจ้าบ่ห้อยก้อยนี่
สายอุทัยค่ะ
สายอุทัยนะครับตัวแรกสูง 144ห่างหายคลิปไปหลายมือเนาะห้อยก้อยเนาะ
แมนค่ะ แมนค่ะ
เป็นประมาณ2อาทิตย์นะครับพี่น้องมื้อนี้เอาของดีของงามมาฝากพี่ฝากน้องเนาะห้อยก้อยเนาะ
แมนจ้า
โอ้ผลประสบก็พอได้ห้อยก้อยนี่
ผสมกับพอเก่าเจริญไปได้30 มือค่ะ
ได้30มือคือผ่านหนึ่งรอบเนาะห้อยก้อยเนาะนี่ครับโอ้พี่ที่เด็ดยังไงครับเป็นกล้วยสายใดห้อยก้อยนี่
แมนค่ะ สายอุทัยค่ะ
สายอุทัยกับป้าที่เด็ดยังห้อยก้อยบอกคนเมืองเนี่ยมันนี่
ตากระแต้ม แก้มกระจำค่ะหน้าเขาก็เปิดกว้าง
แย้มกระจำนะครับเนาะ หน้าเขาเปิดกวางครับพี่น้อง
เล็บก็งามค่ะเล็บงามม้วนดีค่ะ
เล็บงามโอ้เล็บงามอันนี้บวกเผาเห็นบ่ห้อยก้อยแข้งขาใหญ่เนาะ
แมนค่ะ
แข้งขาใหญ่เอาผสมก็พอเก่าเจริญได้30หมื่นบ่ห้อยก้อยนี่
แมนค่ะ
มาผมเบิ่งนะครับ สมพ่อเก้าเจริญ นี่ครับ พอเก่าเจริญนี่นะครับ ของบิ๊กไอฟาร์มนะครับนี่ครับเนาะ สมวันที่25มีนาคมครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ผ่านรอบหนึ่งเนาะห้อยก้อยเนาะ
แมนค่ะ
เอาจุงตั้งนี่ห้อยก้อยเอาจุงตั้งนี่ห้องป๊าดใหญ่ถ่วมห้อยก้อยสูง144บวกลบห้อยก้อยนี่
แมนจ้ะ
โอ้เบิ่งครับเบิ่งความงามครับป๊าด นี่นะครับของเงียบงามห้อยก้อยมาเปิดแบ่งราคาเกษตรกรจับต้องแน่นอนครับนี่ครับ นี่ครับเป็นตะเกียงเขาบกวดได้ป่ะครับตัวแรกแห้งหมาน้อยก้อยเนาะตาแต้มบักใหญ่เลยครับมึงครับเบิ่งความหนาความบางครับป๊าด เบิ่งถ่ายนะห้อยก้อยมานี่ เงาขาใหญ่เนาะห้อยก้อยเนาะโอ้ถ่ายดีเนาะห้อยก้อยตัวนี้เห็นป่ะ วันนี้มาเปิดแบงค์เช็คตัวห้อยก้อยนี่
มีสองตัวค่ะมือนี่
โอ้มันมี2ตัวนะครับถ่ายดีครับตัวนี้ครับป๊าด เพิ่นเป็นกล้วยแบบใดห้อยก้อยตัวนี้
ตัวนี้ยาวอ้างลึกค่ะ
อ่างลึกนะครับเนาะแข้งขาใหญ่เนาะห้อยก้อยเนาะขวนกะดีเนาะห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับขวนงามนะครับตัวนี้ครับ เขาก็สวยนะครับ โอ้งามแบบหนังหนาเขาเลยพี่น้อง เขาเอาไปเปิดราคาได้ห้อยก้อยไปนี่
ราคาเกษตรกรราคาแบ่งปันเลยค่ะ49,000ค่ะ
49,000 บาทนะครับเนาะเอาจุงน้องมีห้อยก้อยเขาเพิ่นอยาก
แม่นค่ะ
กินยาแล้วครับนี่ครับ49,000ผู้ที่สนใจอยากได้กล้วยไปเลี้ยงนะครับเนาะ เอาไปพัฒนาสายพันธุ์ครับเปิดไว้49,000 บาทนะครับเนาะ นี่นะครับ โทรเข้ามาสอบถามเลยครับ 0963766140 ครับพี่น้อง เอาไปครั้งนี้น้อยครับเอามันคมงามครับมันครับอ่างไงนะครับตัวนี้ครับสูง144ครับ เปิดไปเบาๆเลยพี่น้องเอ้ยโทรเข้ามาสอบถามนะครับ 0963766140 ครับพี่น้องนี่นะครับ ของดีราคาถูกค่อยๆมาเปิดแบ่งกับหลังปลาบูข้อปลาเข็งครับนี่ครับผมขวนนะพี่น้อง ขวนงามเงาพี่น้องขวนหนานี่ครับขวนหลังครับ บางตางี้ครับ เปิดแบ่ง2ตัวกับเบื้องรายละเอียด ดุนนจังเลยครับพี่น้อง หาข้วยยากกันบ่ให้ก้อยช่วงนี้
หายากค่ะ
ดีใจน้ำผู้ที่เกษตรกรที่ซื้อข้วยไปนะครับเนาะ ข้วยเหลื่อมราคาดีเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ ผู้ที่ กำลังมองหาข้วยไปเลี้ยงครับนี่ครับ สูง144เปิดไว้ที่ 49,000 บาทน้อยกว่าเนาะร่วมส่งเล่นบ่น้อยกว่านี่
รวมส่งเลยค่ะ 49,000 ค่ะ
โอ้ที่เด็ดเลยครับนี่ครับ เอาแม่ที่2ต่อครับผมห้อยก้อยมานี่ เอานี่ครับวันนี้แม่ที่2นี่สถานะทองไว้ห้อยก้อยนี่
ท้องใน4 เดือนค่ะ
ท้องใน4 เดือนนะครับแล้วโอ้สูงหลายไปได้ห้อยก้อยนี่
สูง137ค่ะ
มันเป็นเคยได้รู้ว่าไปห้อยก้อยนี่
สาวท้องแรกค่ะ
โอ้เป็นกล้วยสาวทองแรกนะครับเนาะ โอ้ที่เด็ดอีกหางเงาเด้อพี่น้องเมืองไทยครับ สาวท้องแรกน้อยก้อยเนาะ โอ้ตัวนี้งามเลยครับพี่น้องเมืองหางครับพี่น้องสังเกตที่หางนะครับตัวนี้ครับ ตัวทองไปห้อยก้อยนี่
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วค่ะรับประกันค่ะ
โอ้ตัวนี้งามเลยพี่น้องมึงครับ มึงหางมึงถ่ายกับถ่ายนี่บอกสมโอตัดน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ถ่ายไงเนาะตัวนี้เป็นกล้วยสาวทองแรกฟันแท้กี่คู่ห้อยก้อยนี่
ฟันแท้2 คู่ค่ะ
ฟันแท้2คู่นะครับ นี่ครับถ้าได้อ้างมาได้น้อยกว่าเป็นกล้วยสาวทองแหลกนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ส่วนสูงรับได้หอยก้อยนี่
สูง137ค่ะ
เป็นกล้วยสายใดหอยก้อยพ่อจับบ่ครับนี่
สายอุทัยค่ะ
เป็นกล้วยสายอุทัยนะครับเนาะเอาบอกที่เด็ดเป็นหอยก้อยไปเท่า
ตากระแต้มแก้มกระจ้ำหน้าเขาก็เปิดกว้างค่ะ
ตาแต้มนะครับเนาะ เยี่ยมกระจำครับ เขาเปิดกว้างป๊อด
องหนาๆเผาใหญ่ๆ
ตัวนี้บอกเผาไงเด้อพี่น้องเป็นกล้วยสาวทองแหลกนะครับเนาะทอง4 เดือนก็พอได้กับหอยก้อย
จางอุดรค่ะ
ทองก็พอสร้างอุดรนะครับนี่ครับ พ่อช้างอุดรครับ นี่ครับเอกสารครบด้วยครับพี่น้องผสมวันที่22 ธันวาคม 66ครับพี่น้อง กำหนดคลอดกับตุลา67นี่แหละพี่น้องได้4 เดือนแล้วครับ โอ้ เป็นสีใหญ่ไปหนาบ่ค่อยก้อยนี่มันเกิดจากแม่สูงรับได้ค่อยก้อยนี่
เกิดจากแม่สูง145ค่ะ
โอ้เพิ่นฟันแท้2คู่อยู่น้อยก้อยเนาะมันก็ได้สูงอยู่หรอกครับนี่ครับตัวเป็นกล้วยสาวทองแหลกได้พี่น้องเด้อบาดนี้เปิดราคาได้ค่อยก้อยนี่
แม่นค่ะ เปิดไว้ 39,000 ค่ะ
เปิดไป 39,000 บาทนะครับเนาะแม่งครับพี่น้องกล้วยสาวทองแหลกครับนี่ครับ
ค่ะ
ของพ่อช้างอุดรนะครับเนาะ ผู้ที่สนใจอยากมาเบิ่งกล้วยเดี๋ยวเบิ่งหมู่นี้ห้อยก้อยนี่
มาบ้านน้องบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
มาบ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแม่ที่2เปิดไป 39,000 บาทเนาะห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
บัดนี้สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยครับ 0963766140 นะครับเนาะ ต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับผู้ที่โทรเข้ามาบางสงกรานต์มันครับผมบ่มีกล้วยเปิดให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะโทรเข้ามาหลายสายครับนี่ครับวันนี้เอาของดีราคาถูกมาเปิดแบ่งพี่น้องแล้วครับนี่ ใครที่กำลังมองหากล้วยทองกล้วยแม่แยกลูกนะครับเนาะโทรเข้ามาสอบถามเลยครับ 0963766140 ครับ อ่ะดูว่ามีหอยก้อยห้อง นี่ครับ ของดีราคาถูกครับสาวท้องแรก นี่ครับป้าดมึงครับ มันท่านเป็นเสียงน้อยนะพี่น้องแต่ว่าขวนดีครับพี่น้องมึงขวนครับ นี่ขวนหนาเด้อพี่น้องนี่ขวนหนางามครับขวนหลังสองอันเลยครับพี่น้องท้ายครับสูงก็หนาเด้อครับตัวนี้ ท้ายสูง139แล้วครับ หนาสูง130 37น้อยกว่าเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นกล้วยสาวทองแหลกครับเบื้องหางครับพี่น้องเปิดไป 39,000 บาท
จ้า
นี่ครับของดีราคาถูกมากนะครับ เอาฝากช่องยังไงก่อนห้อง
ค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่อง YouTube กอบควายงามเลยด้วยค่ะ
อยากเข้ามาชมจริงๆมากหมดเลยห้อยก้อยมานี่
มาบ้านน้องบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ฟาร์มซื้อบางในนะครับห้อยก้อย
สอตะเมืองทองฟาร์มค่ะ
เบอร์โทรกับ 0963766140 ครับขอกราบคำว่าสวัสดีครับ คุณครับยางกับงามนะครับ